สวัสดีครับ DIY Channel วันนี้มาส่งบ้านอีกแล้วครับท่านผู้ชมเป็นบ้านทรงไทยเรือนหมู่ พื้นที่ อยู่ในหลังเดียวกันนะครับนี่ฮะบ้านหลังนี้นะครับหน้ากว้างนี่18 เมตรลึก 9 เมตรนะครับนั่นคือเฉพาะ ด้านหน้ากว้างนะครับแล้วก็มีซุ้มหอนกอีก มี บันไดทางขึ้นอีกนะครับนี่ฮะเดี๋ยวมาดูทีละหลังกันแล้วกันนะครับเป็นบ้านเรือนไทยบ้านทรงไทยของทีมานไพรัชทรงไทยที่จัดสร้างทำตามออเดอร์ที่ ลูกค้าสั่งหรือว่าที่ ญาติโยมซื้อถวายวัดนะครับอยู่วันนี้อยู่ที่วัดบางหลวงครับส่งวัดบางหลวง นะครับอำเภอ บางเลนนะครับนครปฐมนี่อยู่รอยต่อเขตนี่เลยครับสุพรรณบุรีนะ รอยต่อเยื้องมาฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับแต่อยู่ในอำเภอบางเลนอยู่นะครับนี่ เสาใหญ่มากๆนะครับความสูงนี่2เมตร75ถึง3เมตรครับมีต่างระดับอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเทพื้นไว้แล้วเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม บันไดทางขึ้นของตัวเรือนนะครับ กว้างถึง1เมตร50นี่ถือว่ากว้างเยอะนะท่านผู้ชม นะครับนี่ฮะแบ่ง2ช่วงช่วงละ5ขั้นบันได นะครับท่านผู้ชมลูกกรงเราจับรอ5นะครับนี่ผืนจานพักนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ขึ้นไปอีก5ขั้นบันไดนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้2เมตรนะครับตรงนี้ชานพักตรงนี้2เมตรนะครับเฉพาะตรงนี้นะ2คูณ2คูณ3นี่6ตารางเมตรแล้วก็ขั้น9ไปอีกขั้นหนึ่งตรงนี้ก็ประมาณ1เมตร50ตรงนี้นะครับที่วางผ้าเช็ดเท้าอยู่นะครับประตูตั้งเข้านะฮะเป็นประตูปิดเปิดนะครับนี่ระบบไฟนี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ก็มาส่งให้ทางวัดอีกแล้วนะครับทีมานไพรัชทรงไทยป่าโมกอ่างทองโอ้โหฝีมือการทำบ้านทรงไทยนี่หาตัวจับยากนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมตรงนี้ก็เปิดประตูมาเป็นประตูปิดเปิดบานใหญ่บานยักษ์นะครับแล้วก็เจอระเบียงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ขวางอยู่ที่10 เมตรนะครับนะฮะระเบียงนี่ขวางที่10 เมตรนะครับ ระเบียงหน้านะครับลึก2เมตร50นะครับฝั่งนู้น3เมตรฝั่งนี้3เมตร6เมตรนะครับ ก็6บวกกับ2 6 ก็ 12 เมตรนะครับเมื่อกี้นะฮะไม่ใช่10 เมตรนะครับลึก2 เมตร 50นี่ครับนี่คือระหว่างแต่ละหลังตัวเชื่อมนะครับรางน้ำหุ้มด้วยไม้สักนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ฝั่งขวานะครับมีห้องนอนอยู่ตรงนี้1ห้องนะครับแต่ว่าหลวงพ่อวาง ตู้หมู่โต๊ะหมู่นะครับแล้วก็เอาพระพุทธรูปนะครับมาวางไว้ให้ญาติโยมกราบไหว้นะครับหรืออาจจะเป็นห้องที่หลวง พ่อไว้ทำกิจของสงฆ์นะครับนี่ท่านผู้ชม เรือนไทยนะฮะเรือนไทยทรงไทยครับตรงนี้ทำเป็นห้องเดียวนะครับก็ขนาดวัดแล้วก็8 เมตรนะครับ เดี๋ยวนะ ก็8 เมตรนะครับ8 เมตรนะครับก็ตัดไปอีกเมตรหนึ่งก็เป็นก็เรียกอะไรนะฮะเป็นระเบียงหลังนะครับตัดไปอีกเม็ดหนึ่งนะครับเตาแขนแกะสลักสวยงามอย่างดีนะครับตรงนี้ระหว่างตัวเชื่อมนี่3 เมตรนะครับนี่ส่วนศาลาเนี่ยตรงนี้คือศาลานะท่านผู้ชมนะชายคาแต่ละหลังมาชนกันแล้วก็ใส่รางน้ำตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ3 เมตรนะช่องนี้นะครับ ชายคาบ้านก็ยื่นมาเมตรละ10 คูณ 2ก็2หลังก็ชนกันพอดีนะครับก็เป็น3 เมตรตรงนี้ก็เป็นอีกนะครับตรงนี้ก็เป็นอีก3 เมตรนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ3 คูณถ้าพูดถึงก็คือ3 คูณ 6นะตรงนี้นะ นี่ท่านผู้ชมนะ นี่ตัวเชื่อมฝั่งซ้ายด้วยนะครับประตูหลังนี้ก็อีกหลังนึงท่านผู้ชมเป็นประตูปิดเปิด นะครับ ปิดเปิดเข้ามาในห้องนะครับนี่ก็ประมาณ3 คูณ 6 เมตรนะครับประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมอีกห้องหนึ่งนะครับมี2ห้องเลยนะ แล้วไม้สักนี่ลายสวยงามมากครับไพรัชทรงไทยก็ใช้ไม้สักเกรด A ต้นใหญ่ จากพื้นห้องเนี่ยถึงฝ้าเพดานนี่3 เมตร 10 เซนนะครับ นี่เห็นไหมสวยไหมครับไม้สักทองไม้อะไรไม้แห่งราชินีของไม้นะครับไม้ มีอายุด้วยนะครับไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนนะครับ ไม้ที่มีอายุหลายปีแล้วครับ40-50 ปีขึ้นนะครับ นี่ท่านผู้ชมไม้เศรษฐกิจนะครับไม่ใช่ไปทำลายป่าไม้เดี๋ยวลูกเพื่อนๆก็ใจผิดอีก นะประตูปิดเปิดนะครับออกจากห้องนอนที่2นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางเชื่อมนี่3 เมตรนะครับทางเชื่อมนะแต่ก็ว่าทางเชื่อมไปข้างหลังระเบียงนะครับมาดูห้องที่1ฝั่งนี้2ห้องนะครับ กัน2ห้องนะครับ8ห้องก็3 คูณ 4นะครับตรงนี้นะ3 คูณ 4นะครับหน้าต่างทรงยาวนะครับนี่ฮะเล่นด้วยกระจกนะครับฝ้าเพดานก็เป็นแนวเรียบนะครับติดตั้งระบบไฟไว้พร้อมเสร็จสรรพแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะแล้วห้องนี้ความพิเศษก็คือสามารถมีประตูเปิดทะลุห้องได้นะครับ ทะลุไปฝั่งห้องเขาได้นะครับนี่บานประตูปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะครับเป็นห้องที่ 2ห้องที่ 4 ครับท่านผู้ชมนะมีทั้งหมด 4 ห้องนะฝั่งนี้กั้น 2 ห้องนะครับ3x4ฝั่งสุดท้ายนี่ไม่กั้นนะครับ3x8 นะครับ ส่วนห้องตรงข้างขวางข้างตรงกลางเมื่อกี้ก็3x6 นะครับตรงนี้3x4 นะครับ4ห้องนอนแล้วนะฮะ4ห้อง 4 ห้องไว้พระจำวัดต้อง4ห้องนี่แหละ นะครับ โอเคนะครับนี่คือห้อง นอน2ห้อง4จะเป็นห้องที่4เนี่ยเดินลัดรอบไปข้างหลังนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหลังกว้าง1 เมตรนะครับ นี่กว้าง1 เมตรยาวตามหน้าบ้านเลยนะครับ18 เมตรหนูไปโน่นเลยครับจากมุมนู้นไปโน่นนะ18 เมตรนะครับ ด้านข้างก็9 เมตรนะครับด้านข้างนะฮะด้านข้างนี่9 เมตรนะครับฝั่งลึกขวางเนี่ย18 เมตรนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมนี่ผมออกมาจากระเบียงนะฮะมาตรงนี้นะครับอ่ะสรุปดีกว่าครับสรุปว่าบ้านทรงไทยหลังนี้ที่ไพรัชทรงไทยมาส่งไว้ที่วัดบางหลวงบางเลนนครปฐม หน้ากว้าง18ลึก9นะก็ซุ้มบันไดอีกนะครับซุ้มหมอนกอีกนะฮะรวมเบ็ดเสร็จนะครับโอ้โหเกือบ200 ตารางเมตรนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์ราคาดูใต้คลิปวิดีโอวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ